มาส่งงานนะครับ งานต่อเติมพื้นที่นั่งเล่นข้างบ้านนะครับ แล้วก็พื้นที่ซักล้างหลังบ้านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หมู่บ้านมันธนาอ่อนนุชวงแหวนสี่นะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับก็เป็นพื้นที่นั่งเล่นนะครับ ก็ ข้างบ้านเราลงเสาเข็มไมโครพายทั้งหมดรวมถึงหลังบ้านนะครับ แล้วก็ส่วนของหลังคานะครับ ก็เป็นหลังคาไวนิล วี จี นะครับ ซึ่งป้องกันน้ำรั่วได้ดี แล้วก็ป้องกันเรื่องความร้อนและเสียงนะครับ อ่าตัวข้างบ้านนะครับก็ เป็นการก่อทึบเป็นผนังนะครับ ก่อทึบฉาบเรียบนะครับ ทาสี skim นะครับ ก็ประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็ถัดจาก อ่าอิฐทึบขึ้นไปก็จะเป็นระแนง เป็นระแนงอ่าเชอร่าสามนิ้วขอบ วี นะครับ เป็นระแนงไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ มีการเดินอ่าไฟแสงสว่างนะครับ แล้วก็นะครับบล็อกสำหรับอ่าที่จะติดต้องติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับอ่าตามมานะครับก็ ด้านซ้ายมือผมนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่หลังบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับอ่า ก็มีการต่อเติมระแนงนะครับ ปิดขึ้นไปนะครับ หลังบ้านนะครับ ต่อเติมระแนงปิดขึ้นไปหลังบ้านนะครับโครงหลังคาก็เป็นไวนิลเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนซักล้างนะครับ เป็นโซนซักล้าง เพราะว่าเราได้ drop พื้นลงไปนะครับ ตรงนี้สามารถซักล้างแบบหนักๆได้เลยนะครับ ก็จะมีรางสเตนเลสนะครับ นี่ครับ เพื่อที่จะรองรับน้ำนะครับ เป็นจำนวนอ่าเยอะๆได้นะครับ ตามลงมานะครับ ก็ พื้นที่นี้นะครับ เป็นพื้นที่นี้ก็จะเป็นพื้นที่อ่า ที่ไว้เครื่องซักผ้านะครับ ก็ อาจจะมีเบรกเกอร์นะครับ มีเบรกเกอร์มีปลั๊กนะครับ ไว้ให้เราอ่า เสียบเครื่องซักผ้านะนะครับ แล้วก็เครื่องอบผ้านะครับ ก็ เป็นการแยกเบรกเกอร์ไว้ให้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของการใช้ งานเครื่องไฟฟ้านะครับ ก็มีก๊อกน้ำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ซักล้างแบบอยู่ในร่มนะครับ ก็มีการ ต่อแทงน้ำใหม่นะครับ ก็คือแบบเดินให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เป็นการใช้งานฟังก์ชันที่ง่ายนะครับ จดจำการใช้วาล์วน้ำที่ง่ายนะครับ ก็ หลังนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ลงเสาเข็มนะครับ การต่อเติมนะครับ เน้นย้ำว่าควรลงเสาเข็มไมโครพายนะครับ ไม่งั้นเราจะเสียเงินไปศูนย์เปล่านะครับ หลังนี้ก็ลงเสาเข็มไมโครพายนะครับ เทพื้นทำฐานรากปูกระเบื้องนะครับทำหลังคาไวนิลนะครับ แล้วก็มีติดตั้งระแนงเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อ บังสายตาแล้วก็เพิ่มความสวยงามนะครับ โอเคครับ Anukool karnchang แก้วครับ